ต้องขอบคุณทาง ซี เอส ไอ นะครับที่เชิญผมมาเป็นวิทยากรวันนี้นะครับเอ่อผมก็มีโอกาสที่เป็นวิทยากร ซี เอส ไอ เนี่ยมาเกือบห้าปีแล้วนะครับห้าปีนะครับแล้วก็ เอ่อโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับปัจจุบันเป็นกรรมการผู้จัดการนะครับบริษัทหลักทรัพย์ทรินิตี้นะครับแล้วก็เป็นประธานกรรมการบริษัท Future Listing อันหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นประธานกรรมการตรวจสอบที่หนึ่งนะครับ เอ่อก็คือความรู้ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นการประยุกต์ระหว่าง macro และไมโครนะครับ macro และไมโครนะครับ เอ่อตัว macro เนี่ยไอ้นี่เบาไปหรือเปล่าครับ เบาไปใช่ไหมครับ อะไรนะ เบาไปใช่ไหมครับอ่านะครับ อ่านะครับ อ่าถ้าเกิด ถ้าทำไมกลัวมันเสียงกระแทกอ่ากลัวเสียงกระแทกนะครับ นะครับก็ ก็คืออย่างนี้ครับว่าความรู้วันนี้จะเป็นเรื่องของ macro และไมโครแล้วเอาไปใช้ได้จริง นะครับใช้ได้จริงนะครับ เอ่อส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับจบการศึกษาเภสัชศาสตร์นะครับ นะครับแล้วก็เอ่อ พอจบเภสัชเนี่ยนะครับก็ไปทำสถาบันการเงินนะครับปีนี้ก็ปีที่สามสิบกว่าแล้วนะครับ นะครับตั้งแต่เอ่อสถาบันการเงินระดับโลกเลยเนี่ย เอช บี ซี นะครับ Société Generale Lehman Brothers นะครับความรู้หลายอย่างนี้มันความรู้ของพวก hedge fund นะครับผมเคยอยู่ hedge fund อยู่พักหนึ่งนะครับ นะครับแล้วก็เอ่อเคยอยู่ Tisco นะครับอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ เอ่อ บางทีเนี่ยเราเรียนทฤษฎีเนี่ยเราก็ไม่รู้จะไปใช้ยังไง นะครับผมเลยขออนุญาตเริ่มจาก reverse นะครับ reverse นะครับว่าเอาไปใช้ก่อนนะครับแล้วมาเดินทฤษฎี ว่ามีอะไร apply ไหมนะครับ เอ่อผมสอนมาทั้งหมดเอ่อสิบกว่ารุ่นเนี่ยนะครับแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันเลยนะครับนั่นคือผมว่าทำไมศิษย์เก่าถึงอยากมาฟังทุกครั้งนะครับ เอ่อปกติเนี่ยห้องนี้ต้องเต็มนะครับต้องประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ คนนะครับนะครับอันนี้ก็คือบังเอิญเอ่อเรื่องโควิดนะครับทำให้ห้องลดลงไปนะครับแต่โควิดเนี่ยมีข้อดีเลยนะครับเพราะว่า Business Model ที่เคยเรียนมาเนี่ยเปลี่ยนหมดนะครับ <laughs> เปลี่ยนหมดนะครับนะครับผมยืนยันว่าเปลี่ยนหมดนะครับแต่ว่าท่านลองดูนะครับว่า ถ้าเกิดท่านเข้าใจ Business Model เข้าใจ Fund Flow เนี่ยนะครับท่านก็จะรู้นะครับว่าท่านจะพลิกหุ้นถูกมอง Macro ถูกนะครับ ผมขออนุญาตเริ่มเลยนะครับเป็น Apply Case Study นะครับ สไลด์นี้เนี่ยไม่เคยมีในทุกรุ่นเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนนะครับ <laughs> นะครับไม่ไม่เคยมีทุกรุ่นเลยนะครับท่านท่านเป็นรุ่นที่พิเศษนะครับแล้วถ้าเกิดท่านมาเรียนรุ่นหน้านะสไลด์นี้ก็ไม่ใช้นะครับสไลด์หนึ่งนะครับนะครับ นะครับท่านลองดูนะนี่คือภาพใน Set Index นะครับ Set Index เนี่ยนะครับ นี่คืออะไรอ่ะช่วงเดือน March นะครับเดือน March เดือนมีนาคม มีท่านไหนกลัวมีนาคมบ้างครับ มีท่านไหนอยู่ในตลาดมีนาคมบ้างครับ ไม่มีเลยใช่ไหมครับ นะครับแล้วท่านกลัวไหมครับ อ่า แล้วท่านดูนะ ถ้าเกิดท่านศึกษา Fund Flow Business Model นะ นะครับ ท่านจะรู้เลยนะครับว่า นะครับ ท่านจะรู้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่า ผมเขียนเนี่ยยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ดมีนาคม นะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ ผมบอกว่า ตลาดหุ้นทั่วโลกจะมี bear market rally หรือ rally ตลาดหมี นะครับ เศรษฐกิจจะเป็น U shape หุ้นจะเป็น V shape นี่คือเขียนก่อนนะครับ ไม่ใช่เขียนทีหลังแล้วแปะวันที่ทีหลังนะครับ ไม่ <laughs> นะครับ นี่คือเขียนก่อนเลยนะครับ เออ เนี่ย fund flow บอกเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นเลยนะ นะครับ นะครับ เศรษฐกิจ U shape นี่จริงไหมครับท่านว่า ตอนนี้เป็น U shape อยู่นะ แล้วถ้าเกิดทำไม่ดีเนี่ยจะเป็นอะไรครับถ้าว่าเป็นอะไร shape ครับ L shape ความน่ากลัวอยู่นี้นะครับ ที่ผมก็บอกเนี่ยนะครับว่า หุ้นไทยจะเป็น V shape หรืออาจจะเป็น W shape ขึ้นอยู่กับพัฒนาของโควิด สิบเก้า และการอาจใช้สภาพคล่องของธนาคารต่างๆทั่วโลก มองวิกฤตโควิด สิบเก้า เป็นโอกาสครับ นะครับ นี่คือเขียนช่วงมีนาคมนะครับ ถ้าเกิดท่านที่สนใจพวกนี้เข้าเพจผมได้นะครับ มี เอ่อมี ซี เอส ไอ ท่านหนึ่งอ่ะ ซี เอส ไอ สี่หรือไงแบงค์นะครับ แบงค์นี้คือตามผมมาตั้งแต่สมัย เอ่อ สมัยเขาเป็นนักเรียนธรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็ช่วยทำเว็บไซต์ให้นะครับ เขาว่าอยากรวบรวมความรู้ทั้งหมดของผมเนี่ยอยู่ในเว็บเดียวนะครับ อ่า นะครับ นะครับ ท่านเห็นไหมครับว่าแถวเนี้ย นะครับ แถวเนี้ยนะครับ ผมบอกว่าเนี่ย จะเป็น V shape แล้วสุดท้ายตลาดก็เฉยจริงๆครับ V shape แล้วตอนนั้นเนี่ย ผมเขียนมาเนี่ย หลายคนไม่เชื่อบอกว่า เฮ้ย อะไร จะลงไป เจ็ดร้อย หกร้อย ห้าร้อย อ่า จริงๆนะครับ แล้วผมไม่ใช่ ผมว่านี่คือ V shape แล้วเป็นโอกาส แล้วบางคนเนี่ย ผมเชื่ออย่างนี้ครับว่า พอร์ตบางท่านเนี่ย ได้ไป ยี่สิบสามสิบ ล้านเลยนะ นะครับ ถามว่าเงินต้นเท่าไหร่ เงินต้นก็ ยี่สิบสามสิบ ล้าน นะครับ ถามว่าก็มีท่านหนึ่งทำสัมมนานะครับ จะทำพันล้านได้ยังไง ท่านอยากฟังอันนี้ไหมครับ พันล้านได้ยังไง ก็มีบางท่านบอกง่ายมากเลย เอามาหมื่นล้านสิครับ จะเร็วพันล้านนะครับ อ่า นะครับ ก็ พอทราบ พอท่าน พอท่านทราบเห็นเหตุผลแบบนี้เนี่ย ผลของการศึกษาจริงๆเนี่ยนะครับ ท่านอยากเรียนรู้ฟันโฟหรือยังครับ นะครับ อ่า นะครับ คือเรียนเรียนบางทีทฤษฎีมันเยอะมากเลยนะ แล้ว รุ่นก่อนๆเนี่ยผมนำทฤษฎีไปก่อนเลย แล้วบอกว่าโหปรากฏว่าเรียนจบเนี่ยกลายเป็นก๊วยเจ๋งเลยนะครับ <laughs> คือหลายอาจารย์เยอะมากเลยนะครับ แต่ผมบอกว่านี่คือผมพยายามประยุกต์ macro และไมโครเข้ามา ผมมอง macro ก่อนเลยนะ macro ก่อน แล้วปรากฏว่าไอ้ macro เนี่ยผมก็ศึกษาจากไหนครับ เออผมศึกษาจาก Lehman Brothers นะครับ ตอนปี สองพัน ไม่ใช่ สองพัน ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ เก้าแปด นะครับ เขาก็บอกว่าเนี่ย ตอนนั้นผมอยู่ Lehman Brothers เขาบอกว่า เออวิสิต ถ้า you ไม่ซื้อที่ดินเมืองไทยนะ ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะ you ไม่โอกาสได้ซื้อ ด้วยเงินสดเลย นะครับ อย่าลืมว่าที่ดินแถวตอนนั้นน่ะแถวพระรามสามแถวอะไรต่างๆเนี่ย วาละสี่หมื่นเองนะ แล้วตอนนี้วางเท่าไหร่อ่ะผมว่ามีสองสามแสนนะ นะครับ ไม่สามารถนี่คือภาพ macro ความคิดเลย ภาพ macro view นะครับ ท่านลองดูนะครับว่ารูปออกมาตลาดเฉลยแล้วนะครับ ว่าเป็น V shape นะครับ V shape นะครับ นะครับ หลายท่านตอนนั้นนะถ้าเกิดดูนะเทคนิคจะบอกว่าพันหนึ่งร้อยแนวต้านพันสองพันสามพันสี่พันห้าแนวต้านหมดทุกระดับเลยนะครับ ผมว่าไม่ใช่ ผมก็คือ V shape ผมไม่เคยบอกแนวรับแนวต้านเลย นะครับ แนวรับแนวต้านพอท่านฟังเสร็จนะก็จะรู้นะครับว่า มีโอกาสที่ตลาดจะเกิด crash อีกครั้งหรือเปล่า ท่านจะตอบได้เลยนะนะครับ นะครับ ฟังจบวันนี้ท่านจะทราบนะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลายท่านไปมองไปพันเจ็ดแล้วนะครับ ผมว่าเฮ้ยพันเจ็ดนั้นมันไม่มีโควิดนะ <laughs> ไอ้นี่โควิดนี่คือ wave แรกยังไม่จบเลยนะนะครับ แล้วอาจจะมี wave สาม wave สี่ wave ห้ามาอีกนะนะครับ หลายท่านเทคนิคไปพันเจ็ดแล้วนะนะครับ ท่านดูนะครับ มีนับ Elliott Wave มาแล้วนะครับ ผมเห็น นะครับ ผมว่าเฮ้ยผมนับไม่เป็นเลยนะ ไม่เคยดูไม่เคยเรียนเทคนิค นะครับ อาจารย์ประกาศสิทธิ์จะมาใช่ไหมครับ ผมขออนุญาตมานั่งเรียนด้วยนะครับ นะครับ ไม่ไม่เคยเรียนจริงๆนะครับ ชีวิตนี้นะครับนะครับ แล้วก็ไม่เคยไม่เคยรู้เรื่องเทคนิค นะครับ แต่ว่าเป็นการผสม macro และไมโครนะครับ นะครับ คือผมผมขออนุญาตเคารพศาสตร์ของแต่ละศาสตร์เลยนะครับ ผมว่าแต่ละศาสตร์เนี่ยก็จะมีจุดเด่นจุดเด่นของเขานะครับ ขึ้นอยู่ว่าท่านต้องการ master ศาสตร์ไหนนะครับ ขึ้นอยู่ท่านเลยนะครับ แต่ละหลายท่านเทคนิคเก่งมากนะครับ ต้องยอมรับเลยนะครับ นะครับ นะครับ ต้องต้องยอมรับว่าหลายท่านก็มองได้ออกว่านี้นะครับ อ่าแต่ว่าบังเอิญหัวผมหัวผมอาจจะไม่ไปนะครับอ่าไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ความไม่ดีของศาสตร์นะหัวผมไม่ไปดีกว่านะครับอ่าผมเริ่มมานั่งถามนะครับว่า เอ๊ะผมมองว่าตลาดจะ crash ไปไม่ได้ไหมเทคนิคเห็นไหม นะครับ crash เท่าไหร่ อะไรเงี้ยนะครับ อ่านะครับเออเมื่อเออผมเห็นอะไรบางอย่างพัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากการเห็น V shape นะครับ อ่าหลังจากการเห็น V shape นะครับ นะครับก็ คือสุดท้ายเนี่ยนะครับตลาดก็เฉลยมาแล้วนะครับว่า ว่าการ rebound รอบนี้เป็น rebound ที่ใหญ่ ใหญ่นะครับ แล้วถ้าเกิดท่านไปศึกษานะครับว่า แรลลี่รอบนี้ ของตลาดทุนทั่วโลกมันขึ้นมา สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการแรลลี่ ขึ้น สูงสุดเป็นอันดับสามในรอบร้อยปี นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่ามันขึ้นมาแค่สามเดือนเองนะ นะครับบางบางท่านเนี่ย ถือกว่าจะกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะอาจจะถือเจ็ดปี นะครับแต่นี่ท่านถือ ท่านถือ สามเดือนกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านว่ามันเพราะอะไรอ่ะ แล้วหลายท่านบอกว่า คิว อี ถูกถูกนะครับแต่ว่า คิว อี รอบนี้เป็น คิว อี ยังไงครับ Unlimited แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือเม็ดเงินที่อัดเข้ามาเนี่ย มันประมาณสิบหกล้านล้านเหรียญ สิบหกล้านล้านเหรียญอัดภายในสามเดือน ถ้าเป็นสมัย Lehman Brothers Crisis หรือ Hamburger Crisis เนี่ยไอ้เม็ดเงินก้อนนี้ต้องอัดสี่ปี ของสี่ปีจบในสามเดือน ไม่จบยังไม่จบด้วยนะครับยังไม่จบนะครับนั่นคือเหตุผลผมถึงบอกว่านะครับว่าสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยนะครับ นะครับผมเราบอกว่าเนี่ยนะครับ นะครับ แล้วผมบอกงี้ครับว่า อันนี้คือเขียนสิบหกถึงยี่สิบมีนานะนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ดมีนานี้ผมเตือนแล้วนะครับว่าจะเป็น bear market rally ขนาดใหญ่ นะครับขนาดใหญ่นะครับ แล้วผมบอกงี้ต่อนะครับ ผมบอกว่าอันนี้คือสิบหกถึงยี่สิบมีนานะ ก่อนที่ตลาด rebound ชุดใหญ่เนี่ยผมบอกว่าอย่างนี้นะครับ เราได้ผ่าน peak ของ วี ไอ เอ็กซ์ Index โอ้หลายท่านก็ไม่เข้าใจ วี ไอ เอ็กซ์ คืออะไรนะครับ วี ไอ เอ็กซ์ Index นะครับ นะครับผมถึงบอกว่านะครับว่าท่านจบไปปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดท่านเข้าใจนะครับภายใน session เดียวเนี่ยท่านคือสุดยอดอัจฉริยะเลยนะครับ นะครับ นะครับอันนี้คือความคิด hedge fund นะเวลาเขามองนะครับ นะครับ Credit spread มาอีกแล้วนะดูศัพท์พวกนี้นะศัพท์พวกนี้เนี่ยคืออะไรครับศัพท์ fund flow หมดเลยนะ นะครับแล้วแต่ท่านบอกว่า fund flow คือฝรั่งซื้อฝรั่งขายผมไม่ใช่ครับ fund flow คือสภาพคล่อง นะครับฝรั่งไม่ซื้อแต่ทำไมหุ้นขึ้น แล้วท่านจะดูต่อนะครับเดี๋ยวจะมีศัพท์ต่อนะครับว่า ทำไมรายย่อยอ่ะถึง participate ในตลาดทุนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านทราบไหมครับเดี๋ยวบังเอิญผมไม่ได้โชว์พอร์ตหนึ่งให้ท่านดูนะเป็นหมอท่านหนึ่งนะครับ เล่นซุปเปอร์สิบล้านหุ้น นะครับสิบล้านหุ้นและอีกช่องหนึ่งออกได้ไปแสนหนึ่ง นี่คืออะไรครับ risk appetite risk appetite ถ้าลองดูมีนาคมนะมีใครกล้าเล่นซุปเปอร์สิบล้านหุ้นไหมครับ นะครับ กล้าเล่นนะ แต่ว่าอาจจะ stop loss ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับนะครับ มีใครทราบไหมครับว่าซุปเปอร์ลงไปเท่าไหร่ สามสิบกว่าตังค์สี่สิบตังค์ใช่ไหมครับอ่านะครับ นี่คือมาบาทหนึ่ง <laughs> ใช่ไหมครับ อ่านะครับ ท่านดูนะครับว่าท่านดูนะสิบหกถึงยี่สิบมีนานะครับตอนตลาดขึ้นนะครับ นะครับ ผมบอกงี้ครับว่า วี ไอ เอ็กซ์ Index peak แล้ว นี่ผมบอกมองตลาดหุ้นทั่วโลกฟื้นตัวได้ มอง วี ไอ เอ็กซ์ Index peak แล้ว วี ไอ เอ็กซ์ Index คือ มาตรวัดความเสี่ยง เดี๋ยวผมให้ดู ถ้าเกิดความเสี่ยง peak หมายถึงอะไรครับ ความเสี่ยง peak หมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่านักลงทุน pricing ความน่ากลัวที่สุดไปแล้ว นะครับ ท่านดูความคิด ท่านดู ถ้าเกิดท่านไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับ ลองกลับไปรีวิว นั่งฟังเรื่อยๆนะครับ นั่งฟังเรื่อยๆนะครับ ผมเชื่ออย่างนี้ครับ รอบห้าเนี่ย ท่านจะเป็นทะลุโป่งเลย เดินมาพูดเหมือนผมได้เลยนะครับ <laughs> นะครับ อ่า นะครับ แล้วท่านดู credit spread นี่คืออะไร credit spread เดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับ ก็คือ ส่วนต่างของ bond yield ของ corporate bond ที่ลงทุนได้ ลบด้วย bond yield ของ Treasury ถ้า credit spread สูงหมายถึงอะไรครับ บริษัทต่างๆ ต้องกู้เงินด้วยเงินที่เยอะ ถ้า credit spread สูงหมายถึงว่า พวกบริษัทต่างๆ กู้เงิน ด้วยดอกเบี้ยที่สูง หมายความว่า ธนาคารไม่ปล่อยกู้ แต่ถ้าเกิด credit spread เนี่ยบอกว่าไม่ปรับตัวเพิ่มขึ้นหมายถึงอะไรครับ ภาคธุรกิจยังเดินได้ ธนาคารยังปล่อยกู้ ท่านดูนะครับ wording แต่ละคำเนี่ยที่ผมเขียนมาเนี่ยต้องกลั่นกรองนะครับ กลั่นกรองนะครับ แล้วสิ่งที่ผมวิเคราะห์เนี่ยผมเอา factor ทั่วโลกมานั่งวางบนโต๊ะนะ แล้วมาดูเลยนะครับ นะครับ ท่านสังเกตนะครับว่า มองเศรษฐกิจไทยเป็น U shape ฟื้นตัวค่อยเป็นค่อยไปในครึ่งปีหลัง ตลาดหุ้นเป็น V shape มาอีกแล้วนะครับ นะครับ bottom ของ V คือ peak ของจำนวนใหม่ ผู้ป่วย bottom ของตัว V นะครับ ก็คือ จำนวนผู้ป่วยใหม่ของโควิด สิบเก้า ในไทย ถ้าว่า bottom ของ V คือวันไหนครับ วันที่ ช่วงที่ spread ของสนามสนามมวยอ่ะ ใครจำได้ไหมครับ อ่านะครับ ฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตนะครับว่า ช่วงที่คน panic ผมบอกว่าให้หา bottom ของ V เลย นะครับ แล้วผมบอกงี้ครับว่าเมื่อเราศึกษา Price per book ของตลาดหุ้นไทยรอบ สิบห้า ปีผ่านมา วิกฤตโควิด สิบเก้า จะเป็นจุดการซื้อลงทุนอันดับสอง ดีเป็นอันดับสองนะครับ ดีเป็นอันดับสองนะครับ รองจากวิกฤต Hamburger Crisis นะครับ ซึ่งจะให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะเมื่อถือหุ้นระยะ หก เดือน นะครับ สังเกตนะครับว่า ดีเป็นอันดับสอง ใครอยู่ในสมัยวิกฤต Lehman Brothers ไหมครับ ใครอยู่บ้างครับ ช่วงนั้นราคาหุ้นลงไปเท่าไหร่ครับ SET Index ลงไปเกือบห้าร้อย สี่ร้อย แถวนั้น ใครจำได้ไหมครับ นะครับ แล้วผมก็บอกว่านี่นะครับว่า ซื้อตรงนี้ดีเป็นอันดับสอง หลายท่านบอกว่า อืม พอพูดงี้ปุ๊บ หลายท่านก็มาเลยนะครับ inbox มาเลย อาจารย์ ขอซื้อเป็นอันดับหนึ่งได้ไหม นะครับ ผมก็ว่าพวกนี้มันขึ้นอยู่ asset allocation ถ้าอันดับสองหมายถึงอะไรครับ ท่านก็ใส่เงินไปครึ่งหนึ่ง นะครับ ครึ่งหนึ่ง นะครับ พอมัน rebound ขึ้นมาเนี่ย ท่านนั้นก็ inbox มาถามเนี่ย บอกว่า โอ้อาจารย์รู้งี้ผมใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นะครับ ผมก็บอกว่าอะไรครับ รู้อะไรไม่ซื้อรู้งี้นะครับ อันนี้คือเป็นนะครับ นี่คือ เขียน before fact นะครับ ไม่เขียน after fact นะครับ นี่คือ before fact นะผมให้บอกว่าตลาดเฉลยแล้วเนี่ย ทุกคนก็เป็นพระเอกหมดเนี่ยทุกคนเก่งหมดเลยนะครับ นะครับ เป็นขงเบ้งหลังเหตุการณ์นะครับ นะครับ อ่า แต่ว่าจริงๆเนี่ยท่านลองดูนะครับว่า นะครับ อ่า นั้นดูต่อนะ นี่เรียนจาก เรียนจากเหตุการณ์จริงเลย เหตุการณ์เร็วๆนี้นะครับ นะครับ คือถ้าถ้าบังเอิญคอร์สผมเนี่ยบังเอิญดีไซน์ต้องพูดมีนาคมอะ แล้วเกิดท่านมาเรียนมีนาเนี่ยนะครับ ท่านก็จะรู้เลยนะ ท่านก็จะเป็นเศรษฐีเลยนะครับ นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาไว้ใช้รอบหน้านะครับ เอาไว้ใช้รอบหน้านะครับ นะครับ ท่านไม่ต้องกลัวนะครับ ว่ามันมาอีกแน่นอนนะครับ นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ นะครับ หลายท่านว่าเฮ้ยอาจารย์เรียนไปแล้วไม่ได้ใช้ ไม่ต้องกลัวครับ ได้ใช้นะครับ นะครับ อ่า นะครับ ไอ้ ไอ้นี่เรื่องจริงนะครับ ไม่ ไม่ใช่ผมขู่นะครับ นะครับ แล้วท่านจะรู้นะครับ เหตุการณ์อะไรที่มันทำให้มันอะไรนี่อาจารย์ อ่า นะครับ อ่า ท่านเอาความรู้ผมเนี่ยไป confirm กับท่านอาจารย์ประกาศสิทธิ์นิดนึงนะครับ ว่า เอ๊ะ ผมคิดอย่างนี้อย่างนี้ อาจารย์ประกาศสิทธิ์คิดยังไงนะครับ คือท่านเสร็จแล้วท่านก็ integrate ท่านก็ integrate เป็นความรู้ของท่าน นะครับ ของทุกอย่างเนี่ยพอท่าน integrate ได้เนี่ย ท่านก็จะก็จะค้นพบนะครับ ว่าท่านเป็นนักลงทุนสไตล์ไหน นะครับ นะครับ อ่า ท่านดูต่อนะครับว่า อันนี้ผมขออนุญาตดูภาพ macro ก่อนนะ มาดูภาพไมโคร อ่า นะครับ best performance ในปี สองพันยี่สิบ ถ้าว่ามี catalyst อะไรไหม Best performance โอ้บางตัวนี่ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ปีที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ปีแล้วเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง Business Model สิ ผมบอกว่าพอภาคไมโครมาดูเออ macro เสร็จมาดูไมโครนะครับ นะครับ ลองดูนะ อ่า ตัวนี้มีการเปลี่ยนแปลง Business Model ไหม นะครับ นะครับ มีไหม มีไหม นะครับ อ่า นะครับ นี่คือ macro เสร็จมาเลือกไมโครนะครับ Business Model ที่มีการที่ที่โดดเด่นทำให้เราเลือกหุ้นได้ถูกนะครับ ท่านดูนะ เบอร์หนึ่งใช่ไหม เบอร์นี้ทุกคนทราบใช่ไหมครับ ตลาดเฉลยแล้วคือถุงมือยางใช่ไหมครับ ตัวนี้ท่านทราบหรือยัง เป็น flexible packaging ใช่ไหมครับ มีอะไรต่อครับ ตัวนี้ท่านทราบหรือยัง อาหารนะครับ ตัวนี้ท่านทราบหรือยังนะครับตัวนี้ท่านทราบแล้วใช่ไหมครับ อ่า นะครับ อ่า นะครับ อ่า ท่านดูต่อนะ อันนี้คือ the best performance นะ Business Model บอกเลย ทำให้เราพลิกหุ้นได้ถูกนะครับ อ่า the worst performance นะครับ ท่านดูนะ ตรงนี้ท่านทราบแล้วใช่ไหมครับ นะครับ ในนี้จะมีบางตัวเนี่ย performance กำไรออกมาดีมากเลยนะ แต่บังเอิญเจอเรื่องของ structural theme เปลี่ยน structural theme คืออะไรครับ flow ทั่วโลกที่เคยถืออยู่ต้องออก ท่านเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ flow ทั่วโลกที่ถืออยู่ต้องออก อาทิเช่นนะครับ บางบริษัทเนี่ยเขาปล่อยพวก carbon emission เยอะ แล้วบังเอิญมามีสนธิสัญญาปารีสนะครับทำให้กองทุนหลายกอง จะต้องใช้มาตรการนี้ก็คือว่าไอ้ BlackRock อะรู้จักไหม BlackRock BlackRock กองทุนที่ใหญ่นะ ถือประมาณสี่ trillion ยู เอส เขาก็บอกว่าเขาจะไม่ลงทุนในบริษัทไหนนะครับ ที่ปล่อย carbon emission เกินกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สุดท้ายเนี่ย บางบริษัทในนี้นะครับ เป็น victim เลย เป็นเหยื่อเลยหมายถึงว่า เนื่องจากในอดีตเขาเป็น overown หุ้นกองทุนถือเยอะนะครับ พอเจอเรื่องสนธิสัญญาปารีสเข้าไปเนี่ยเขาต้องถูกบังคับให้ลดพอร์ตทั้งที่ว่า e a r n i n g ออกมาค่อนข้างโอเค ราคา Price per book อยู่ ศูนย์จุดสาม เท่าเองนะครับ ท่านดูในนี้ท่านมองออกไหมตัวไหนนะครับนะครับ สังเกตไหมครับว่าไอ้พวก structural change เนี่ยนะครับ บางท่านท่านถ้าเกิดท่านไม่ติดตามอะไรต่างๆเนี่ยท่านจะไม่รู้เลยนะ บางทีท่านดู bottom up แล้วผมเชื่ออย่างนี้ว่าไอ้บริษัทนี้นะครับ พอดูบัญชีปุ๊บโอ้โหดีมากเลยนะ price per book ต่ำ พี อี ต่ำอะไรเงี้ย มีสินทรัพย์เยอะ แต่สุดท้ายมันเจอเรื่อง structural change แบบนี้นะครับ แล้วก็พวก structural change เนี่ยต้องจบภายในเดือนเอ่อในปีนี้ด้วยนะครับ นั่นคือผมว่าทำไมว่าเออบริษัทบางบริษัทเนี่ยเคยอยู่ ยี่สิบ บาทเราไปสักหรืออยู่ สี่ บาทอะไรเงี้ย ทั้งที่ earning ออกมาดีอะไรต่างๆ price per book ต่ำอะไรเงี้ยนะครับ บางที valuation ตอบตอบไม่ได้เลยนะครับนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออย่างนี้ครับว่า ข้อมูลต่างๆนี้มันก็เป็นการศึกษานะครับ คือผมถึงบอกว่าความคิดโลกมันสำคัญนะนะครับสำคัญมากนะครับอ่านะครับ บางบริษัทเนี่ยบางบริษัทเนี่ยเพิ่งถูกเทคโอเวอร์มานะครับ แต่บังเอิญถูกเทคโอเวอร์มาในนี้นะครับ ถูกเจ้าของใหม่ เอาสินทรัพย์ราคาแพงใส่เข้าไป เพื่อให้เกิดการขาดทุนนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับแสดงว่าบริษัทนั้นน่ะมันมีเรื่องของ agency factor พอผมพูด agency factor ท่านก็งงมันคืออะไรนะครับ agency factor บริษัทโฆษณาหรืออะไร <laughs> agency ไม่ใช่นะครับ agency factor เนี่ยเป็นศัพท์การเงิน ก็คือความขัดแย้งระหว่างผู้บริหารกับผู้ถือหุ้น ผู้ถือหุ้นกับผู้ถือหุ้น เจ้าหนี้กับผู้ถือหุ้นนะครับนะครับ อันนี้คือเป็นศัพท์การเงินเลยนะนะครับ แล้วบริษัทไหนก็ตามที่มี agency factor เยอะๆนะครับ บริษัทนั้นก็จะไม่ perform นะครับ ท่านดูนะครับว่าให้ท่านดูนะในกลุ่มนี้นะครับ มีบริษัทไหนที่มี agency factor เยอะๆบ้าง เวลาเวลาศึกษาเนี่ยนะครับ เวลาศึกษาเนี่ยนะครับ ผมก็ดูหมดหนึ่งภาพใหญ่ ภาพเล็ก valuation ดูความขัดแย้งข้างใน นะครับ ผมเป็นอาจารย์สอนเรื่อง valuation ที่ธรรมศาสตร์เนี่ย มา สิบห้า ปีนะครับ คอร์ส เอ็ม ไอ เอฟ นะครับ Master of Finance Valuation เลยนะครับ เป็นคอร์สที่ดีที่สุดเรื่องการเงินนะครับ ท่านที่ลงใน เอฟ วี ไอ ผมอะก็จะลงจริงๆเนี่ยผมสอน Excel ด้วยนะ ทำ Excel เลยนะครับ ปรากฏว่าไงครับ ตอนผมสอน เอฟ วี ไอ อ่ะเพราะบอกว่าจะทำ Excel ปุ๊บเนี่ยทุกคนดีใจใหญ่โอ้ยอาจารย์ได้ทำแล้วพอผมผมโชว์ Excel ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ผมตั้งทำอยู่คนเดียวนะครับ ที่นี่ <laughs> ทุกคนดีใจโอ้ยอาจารย์ได้ทำ Excel นะเออผมว่าเออเอาคอมมาด้วยนะเอาเอาคอมมาทุกคนเอาคอมมาหมดเลยนะแล้วสุดท้ายเนี่ยผมตั้งทำอยู่คนเดียวนะครับ นะครับ ผมว่าเออของพวกนี้เนี่ยมันเป็นอะไรครับเอหิปัสสิโกนะครับหมายถึงว่าท่านต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะครับนะครับอ่านะครับ